สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ กับอากาศที่แจ่มใสค่ะ มาพบกับพี่กิฟต์แล้วก็น้องนานาค่ะ ในช่วงเมนู for Kids นั่นเอง วันนี้ค่ะพี่กิฟต์จะมาทำอาหารเช้านะคะ ที่แสนจะธรรมดาให้มาดูไม่ธรรมดา น้องๆก็เคยทานอาหารเช้าที่เป็นแซนด์วิชใช่ไหมที่เป็นขนมปัง ใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ค่ะ อาหารเช้าของพี่กิฟต์ค่ะ จะไม่ใช่ขนมปัง แต่ว่าจะเป็นวาฟเฟิล เคยเห็นปะวาฟเฟิลเป็นอาหารเช้าเป็นแซนด์วิชเคยเห็นปะ
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยเห็นใช่ปะคะวันนี้เราจะมาทำด้วยกันนะคะ เอ๊ะแต่ว่าให้น้องนานาตั้งชื่อให้ก่อนดีกว่าว่าชื่ออะไรดีคะ
วาฟเฟิลมอร์นิ่งค่ะ
เป็นวาฟเฟิลมอร์นิ่งค่ะโอ้โหชื่อเก๋มากเลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่าค่ะ ค่ะส่วนผสมแรกของเราค่ะก็คือแป้งนั่นเองค่ะตอนนี้แป้งเนี่ยพี่กิ๊ฟได้ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นแฮมค่ะไข่ดาว อันนี้คือชีสถูกต้องค่ะแล้วก็มีผักนะคะตามด้วย
ชี น้ำสลัด
ถูกต้องค่ะคือน้ำสลัดเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ตั้งเตาวาฟเฟิลไว้แล้วร้อนได้ที่แล้วถ้างั้นเดี๋ยวพี่กิฟใส่ แป้งลงไปในกระทะก่อนดีกว่าไหมได้ที่แล้วเปิดก่อนฟ้าบมาเดี๋ยวกิฟใส่ให้ดีกว่าเพราะว่ามันร้อนอันนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องทำเองนะคะแล้วก็ ให้น้องๆช่วยอย่างอื่นไปก่อน จะได้ไม่เป็นอันตราย เริ่มจากครั้งแรกค่ะก็ใส่ส่วนผสมไปก่อนนะคะ1ช้อนไปก่อน นะคะแต่ว่าอันนี้แนะนำว่าให้ใส่เร็วนิดนึงเพราะว่า เตาเขาจะร้อนทั่วถึงกันถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วก็ถัดมาอีกสักครึ่งช้อน เพื่อเติมเต็ม พอใส่เสร็จแล้วค่ะปิดฝา และเราก็รอประมาณ3นาทีค่ะ ในขณะรอค่ะวาฟเฟิลสุกนะคะเรามาจัดแต่งจานกันก่อนนะคะวันนี้พี่กิฟเลือกผักมานี่จัดแต่งเรียบร้อยแล้วสวยไหมคะ ได้กลิ่นไหม กลิ่นหอมออกมาแล้วค่ะเดี๋ยวลองเปิดดูกันก่อนดีกว่า
ว้า
ว้าววาฟเฟิลของเราได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวเราตักออกมาก่อนแล้วกันนะคะ
รักนะ
เอาละค่ะตอนนี้เราได้วาฟเฟิลของเราเรียบร้อยแล้วเรามาตกแต่งหน้าตากันดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะเราก็เอาแฮมใส่ลงไป แฮมคืออันนี้ ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบนะคะ ใส่ลงไปอ่ะก่อนที่จะใส่แฮมลืมจะต้องใส่ผักลงไปก่อน เคยไปกินพวกแบบแฮมเบอร์เกอร์ป่ะเขาต้องใส่ผักใช่ป่ะคะแล้วก็ใส่แฮมลงไป ไง จากนั้นยังไม่พอค่ะ
จะไข่ได้ค่ะ
ยังเราก็ต้องใส่ชีสก่อน เราก็ใส่ชีสลงไป หน้าตาดูดีไหม แล้วเราก็มาใส่เอาไว้กับอีกชิ้นหนึ่ง ว่ามันจะเป็นเนยอะไรอย่างนี้ นะคะ อ่ะเสร็จแล้ว เอาวาฟเฟิลฝั่งด้านนี้มาประกบเลย
แล้วไข่ล่ะคะ
ปิ้ง เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ อ้าวแล้วไข่ล่ะคะไข่ดาวค่ะไข่ดาว อันนี้ เราวางข้างบนไปเลย อ่ะเคยเห็นปะ นี่ไง เป็นยังไงคะ เป็นยังไงล่ะคะคราวนี้เราก็ได้ วอฟเฟิลมอร์นิ่งค่ะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชแต่ว่าเป็นแซนด์วิชแบบวอฟเฟิลนั่นเองค่ะได้ทั้งไข่ได้ทั้งวอฟเฟิลแล้วก็ยังได้ผักอีกด้วยอันนี้สามารถเสิร์ฟทานได้กับนมค่ะหรือว่าจะเป็นน้ำผลไม้สดก็ได้นะคะอันนี้ก็เข้ากันเข้ากันค่ะหน้าตาน่าทานไหม อยากทานยัง ขอคิดดูก่อนเอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะพี่กิฟกับน้องนานาก็ต้องขอตัวไป มัม นะคะ วอฟเฟิลมอร์นิ่งกันก่อนละกันสำหรับคราวหน้าค่ะจะเป็นเมนูอะไรค่ะแล้วก็น้องนานาเนี่ยจะยังมาทำให้เราอยู่หรือเปล่า ต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้พี่กิฟและน้องนานาขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ